นี่ปลาบืนปลาบืน นี่นี่นี่ มับ วัวก็มาปลาก็บืนเอ้า ได้ไหมนั่น มับ เอา มับได้ไหมได้ไหม ตัวเลยจับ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 เลย นี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นไง กระโดดนี่ครับหลังจากฝนตกครับมาอีกแล้วครับปลาบืนครับนี่นี่ นี่นี่นี่ โอ้ ปลาบืนปลาบืน นู่นนู่นนู่นมันขึ้นเต็มเลยนี่นี่เห็นไหมนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เอาลงมาสิ
จับไตรหนู
นี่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  มับ เกย
จับตรึงจับเกย บ้านเอ้ยเต้
วัวก็มาปลาก็บืนเอ้า นู่นนู่น เกี่ยวนู่น เราบัวก่อนเราบัวก่อน อ้าว นี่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  เอา นี่นั่นนั่นนั่น สกัดจับสกัดจับ เห็นไหมนี่
ไอ้นานุ่งกับเราก็ไกลไหม
ก็ถ้า
ไก่ปันลา
นี่ นี่ เห็นไหม ไปเห็นไหมนั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหม จับเร็วๆสิจับเร็วๆเดี๋ยวมันจะหาย ได้ไหมนั่น เอาอยู่ในนั้นแล้วจับเลย อยู่เปล่า อยู่เปล่า มันไปจับข้างล่างอ่ะเดี๋ยวหายหรอก เจอไหมหายแล้วเรียบร้อยนั่น มับ
นี่ไม่ต้องหากินแถวนาแล้วมากินหากินแถวบ้านแล้วตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก็จะไม่ได้ซะแล้ว
ได้แล้วครับ
ไหน
งาน นี่ครับปลาคอใหญ่
ไหน โอ้ยเดี๋ยวก็ นี่ก็ไม่ต้องซื้อแล้วเนี่ยกับข้าวแรงเนาะ เอา
นี่ไง
โอ้หมานหมานหมาน เนี่ยเห็นไหม
ใส่ ตะไคร้ให้พี่เขา
จับจับจับเอ้ยใส่มา นี่เก่งมาก
ยังไงตัวนึงไง รบ
มาได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ โอ้งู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  นี่นี่นี่ เอาไม่ใช่งูนี่ลูกปลาไหลนี่ เนี่ยลูกปลาไหลลูกปลาไหลไม่ใช่งู นี่นี่นี่ ปลาไหลปลาไหล นะเดี๋ยว โอ้ยยังไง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 มันบืนขึ้นเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่สองตัวเลยจับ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 เลย
ปลาคอย
อุ้ย โอ้
แถวเลยนั่นเออเนาะ
ในกระทงร้อนเลย
ว่าไงนะ